สวัสดีค่ะ ฐานนี้นะคะเป็นฐานสวนสมุนไพร ดิฉันนางสาวสุทธิดาเคนกุดรัง ครูผู้รับผิดชอบฐานการเรียนรู้ ได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการภูริศผ่องแผ้ว ให้จัดทำฐานการเรียนรู้นี้ขึ้นมา โดยมีครูร่วมจัดทำอีก 3 ท่าน คือ นายปฐมทัศน์น้อยรา นางสาวณัฐิการศรีเชียงราบ และนางสาวการันอุทานี โดยการจัดกิจกรรมฐานการเรียนรู้นี้ ดิฉันจะต้องมีความรู้ดังนี้ค่ะ มีความรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีความรู้เกี่ยวกับกระบวนการจัดการเรียนการสอน วิธีการวัดผลและประเมินผล มีความรู้เกี่ยวกับการปลูกสมุนไพร สรรพคุณ และการใช้ประโยชน์จากสมุนไพร โดยดิฉันยึดหลักคุณธรรมดังนี้ค่ะ มีความตรงต่อเวลา มีความรักและเมตตาต่อศิษย์ มีความเสียสละ โดยดิฉันจัดกิจกรรมตามหลักการพอเพียง คือพอประมาณ ใช้เวลาเรียนพอเหมาะในแต่ละขั้นตอนในฐานการเรียนรู้ จัดสรรจำนวนนักเรียนเหมาะสมกับภาระงานในแต่ละกิจกรรม เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการปลูกสมุนไพร สรรพคุณ และการใช้ประโยชน์จากสมุนไพร เพื่อเสริมสร้างอุปนิสัย การนำหลักคิด หลักปฏิบัติของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในกระบวนการทำงาน เพื่อเสริมสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และมีภูมิคุ้มกันเพื่อเตรียมรับมือกับอุปสรรคที่อาจจะเกิดขึ้น ดังนี้ค่ะ มีการวางแผนจัดทำแผนการเรียนการสอน เรียบเรียงเนื้อหาตามลำดับการเรียนรู้ มีการเตรียมเอกสาร ใบงาน และอุปกรณ์ให้พร้อมสำหรับจัดการเรียนการสอน เมื่อดิฉันปฏิบัติตามหลักการพอเพียง ส่งผลให้เกิดผลลัพธ์ 4 มิติ ดังนี้ค่ะ ด้านวัตถุ มีฐานการเรียนรู้ สวนสมุนไพรให้นักเรียนได้เรียนรู้ ด้านสังคม มีความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างครูกับนักเรียน ด้านสิ่งแวดล้อม อนุรักษ์ทรัพยากรในชุมชน และเสริมสร้างแหล่งเรียนรู้ให้สถานศึกษา ด้านวัฒนธรรม อนุรักษ์และสืบทอดภูมิปัญญาด้านการใช้สมุนไพร โดยยึดหลักการทำงาน 3 ศาสตร์ค่ะ ศาสตร์พระราชา ดิฉันได้น้อมนำหลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาปฏิบัติค่ะ ข้อที่ 1 ศึกษาข้อมูลอย่างเป็นระบบ ข้อที่ 4 ทำตามลำดับขั้น และข้อที่ 8 รู้จักประหยัดเรียบง่าย ได้ประโยชน์สูงสุด ศาสตร์สากล ใช้สื่ออินเทอร์เน็ตเรื่องการปลูกสมุนไพร สรรพคุณ และการใช้ประโยชน์จากสมุนไพร ศาสตร์ภูมิปัญญา ได้เชิญนางสาครทัพสุวรรณ ซึ่งเป็นปราชญ์ชาวบ้านที่มีความรู้เกี่ยวกับการปลูกสมุนไพร สรรพคุณและการใช้ประโยชน์จากสมุนไพรมาให้ความรู้ค่ะ และยังสนองพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 ข้อที่ 3 มีงานทำ มีอาชีพ เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาผู้เรียนให้เป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไปค่ะ และนอกจากนี้ยังจัดทำนวัตกรรมการเรียนการสอน คือ สร้างคู่มือฐานการเรียนรู้ และ QR Code เพื่อเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียนค่ะ ขอบคุณค่ะ